สวัสดีค่ะค่ะนี่เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 15 ค่ะ เดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ ก็คุณสามีก็ตัดหญ้าค่ะนี่ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว หมดน้ำมือบองชู ตัดเลยค่ะ สวัสดีครับ บองชู
Mon amour สวัสดีทุกคนครับ
ค่ะ
Good morning.
<laughs> ทำความสะอาดอีกแล้วค่ะ ตัดหญ้าค่ะ
ตัดหญ้าครับ
ใช่ตัดหญ้านี่ค่ะ ตั้งแต่ขอบสระเราค่ะวันนี้ เมื่อวานก่อนก็ตัดที่รอบขอบบ้านวันนี้มาถึงที่นี่แล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีก็เก่งมากเลยช่วยเหลือ นี่ค่ะ มีอาวุธหนึ่งอาวุธก็เนี่ยตัดรอบขอบบ้าน <laughs> ตัดทุกที่เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็นี่ค่ะ จะพาชมนางเอกของบ้านสวนอีกนางเอกหนึ่งนะคะ คือต้นไม้ของเราเราก็ไม่ค่อยเก่งหรอกเราเป็นเกษตรมือใหม่ ทีนี้บังเอิญมีท่านอาจารย์หน่อยค่ะศิษยาธิบาลเนาะท่านก็มีผลิตภัณฑ์ที่ท่านคิดค้นขึ้นมาเองเป็นที่ท่านเคยอธิบายไปแล้วค่ะ ที่ลง YouTube ไปแล้ว คือพี่เบิ้มค่ะ เป็นปุ๋ยแบบออร์แกนิก แบบว่าไม่มีเคมีเลย นี่ค่ะเราจะให้ดูข้าวของเรานะคะ ที่เราหว่านเนี่ยค่ะ ต้นเขาก็จะเหลืองๆเนี่ยค่ะ เหลืองๆแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่งามนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเอาพี่เบิ้มเนี่ยค่ะ มารดให้เขาเนี่ยค่ะ ก็เหมือนที่เคยบอกแหละว่าแปลงผักของเรากลายเป็นแปลงข้าวไปแล้ว นี่ค่ะ เขาก็จะอย่างเงี้ยค่ะคือดินเราไม่ได้รับการฟื้นฟู เพราะเราขาดวิตามินขาดแร่ธาตุแล้วก็มีพวกเพลี้ยพวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยสารพัดเลยอะค่ะ ต้นพืชเกษตรเราก็จะไม่ค่อยงาม แล้วก็นี่ค่ะ ต้นข้าวของเราเราก็ดัดแปลงจากผักมาเป็นแปลงข้าวเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ให้ชมก่อนนะคะว่าก่อนที่จะใส่ผลิตภัณฑ์ของพี่เบิ้มลงไปเนี่ยค่ะว่าbefore and after เนาะจะเป็นแบบนี้ต้นจะเล็กๆเขียวเหลืองๆเนี่ยค่ะ ไม่เขียว น้องก็จะแกนๆเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยประมาณนี้ค่ะ จะเหลืองๆแกนๆเนี่ยค่ะ เราปลูกพืชผักเกษตรเราก็อยากได้งดงามเนาะแต่เราไม่ใส่เคมีทำอย่างไรดีล่ะ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเกษตรโดยตรงเนี่ยค่ะ ท่านก็เอามาให้เราลองใช้เนี่ยค่ะ แปลงข้าวของเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเหลืองๆเนี่ยค่ะ จะเหลืองแบบนี้หมดเลย นี่ค่ะ ผักคือตอนนี้เขาก็งอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ จะเหลืองๆแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าจะได้ผลผลิตไหมแต่เราปลูกเราก็อยากได้รับ ผลผลิตเนาะในการหว่าน เราก็อยากให้ผลผลิตนั้นเต็มร้อย ก็เดี๋ยวจะลอง เอาพี่เบิ้มเนี่ยค่ะรดให้เขา โอเคค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างแล้วก็ ต้นมะพร้าวของเราเนี่ยค่ะ ก็พาชมยาวไปเลยเนาะก็คือ เนี่ยค่ะ น้องเขาออกเครือมาเยอะทลายมาเยอะก็เนี่ยจะรีบๆแบนๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ค่อยโต ผู้เชี่ยวชาญก็คือท่านแนะนำว่า ลองใส่พี่เบิ้มลงไปแล้วก็ช่วยเหลือเขาแล้วเขาจะดีขึ้น ผลของเขาก็จะไม่รีบผลของเขาก็จะ เต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้คือเรา ให้ชมก่อนที่เราดูแลแบบธรรมชาติของเราก็คือ ให้ฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงอย่างเดียว อาจจะแร่ธาตุหรืออะไรก็ไม่ครบ แล้วก็แมลงก็มาเยอะ เพราะว่า พี่เบิ้มจะมีแร่ธาตุเยอะ แล้วก็ มี ควันไฟที่จะไล่พวกแมลงด้วยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆ นี่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะมะพร้าวเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่งามเลย ไม่งามค่ะนี่ค่ะ ก็เนี่ยลูกเดียวทั้งที่ ตอนที่เขาออกเครือมานะคะเขาก็ เวลาเขาออกจันทร์นะคะคือเต็มไปหมดเลย เนี่ย ทีนี้เขาก็ติดกันแค่นี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะลอง พี่เบิ้มนะคะ ว่าได้ผลแค่ไหนยังไง อันนี้คือให้ชม before เนาะ and after เดี๋ยวเราจะ ขอตัวไปรด ฮอร์โมนของพี่เบิ้มเพื่อที่จะดูแลพืชเกษตรของเรา นะคะว่าต้นไม้ของเราพืชเกษตรของเราต้น มะพร้าวค่ะที่เขา ค่อนข้างจะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แกนๆเหลืองๆเนี่ยค่ะเราเพราะว่าเรา ดูแลไม่เป็นจริงๆเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างเงี้ยแห้งๆ แล้วก็ เป็นใบที่แบบว่า ไม่เขียวค่ะเขาจะออกเหลืองๆอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมต้นนี้2-3ต้นนี้ดีกว่า2-3ต้นนี้ก็คือว่า เหมือนเขาถูกแมลงหรือเชื้อราค่ะ กัดกินเขาก็เลยไม่สามารถโตเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะเหี่ยวจะลีบ จะเหลือง จะ แห้งคือขาดโปรตีนขาดวิตามินอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเน้น ธรรมชาติอยู่แล้วเราเลยไม่ใส่ปุ๋ยเคมีไม่อะไรเลย เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพระเจ้าก็ทรงนำให้ ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งท่านรู้โดยเฉพาะเลยเกี่ยวกับการบำรุงดูแลพืชเกษตร ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นต้น มันสำปะหลังต้นข้าวต้นอะไรเนี่ยคือใส่พี่เบิ้มอย่างเดียว แกรับรองการันตีเลยค่ะ ท่านบอกว่างามรับรองได้ค่ะ ที่สำคัญปลอดสารเคมีทั้งหมดเนี่ยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้สุขภาพเราเลือกได้เนาะ ทุกท่านก็สามารถที่จะเลือกสิ่งดีๆเพราะเงินทองมากมาย เมื่อเรามีแล้วเราไม่เลือกกินเลือกใช้ เวลาเราเจ็บป่วยคุณหมอบอกหมื่นก็จ่ายบอกแสนก็จ่าย บอกล้านก็จ่ายเพราะมนุษย์เรานั้นค่าของคนมันเท่าเทียมกัน เราไม่สามารถ